ข้อต่อมานะครับ เป็นการบ้านข้อที่ 6 ข้อที่ 2 นะครับ เป็นการ
อยากไปยูนิเวอร์
เขียนโปรแกรมนับเลขบวกทีละหนึ่งนะครับ ออก LED 8 ดวงโดยใช้ timer 1 เปิด interrupt นะครับ
กล้าขอตังค์หน่อย
เพื่อกำหนดเวลากันเอง 3 ค่านะครับพร้อมวิธีคำนวณบน Excel
ขายตัวไป
ด้วยตัวโค้ดนะครับ ก็จะ
ไม่ขายตอนนี้ชอบใช่ไหม
เริ่มที่บรรทัดนี้ก็ได้ครับ
มึงเลย
ชอบใช่ไหม
เป็นการ
มึงก็พูดอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ เรื่อง
set timer 1 นะครับเป็น timer
ไม่ก็พูดแต่ไม่ทำมันทำ
16 บิตนะครับ นับตั้งแต่
ไม่มี
3036 นะครับถึง 65535 ครับ
ตอนนี้ไม่มีแต่ตอนปิดโปรมี
ว่า
ค่อย overflow นะครับ หรือว่าเกิด
ฮะ
interrupt
แต่คือกูรู้เลยทำไมไม่เอาน้องไป
อันนี้ก็จะเหมื
โอ้
อนกับ
น้องมันไอ้นี่มันเรียน
6.1 เลยนะครับ ตัวที่คำสั่ง reset นะครับ
ใช่เหรอเหตุผลไม่ใช่
อันนี้ก็คือค่าเริ่มต้นนะครับ set LED เท่ากับ 0อันนี้คือตั้งค่า
โยกปรับ
น้องไม่อยู่พัดลาเลย
port A เป็น output นะครับ อันนี้แสดงค่า LED นี้ตั้งค่า timer 1นะครับ แล้วอันนี้ก็คือเปิด
ตอน
อันนี้คือเปิด global interrupt ครับ
ปกติ5 ทุ่มแม่งตอบทักไปไม่ตอบ
บรรทัดนี้คือการ
สัตว์
ทำงานซ้ำเรื่อยๆนะครับใน main loop
หายไปนานไอ้เหี้ย
แล้วพอมาถึงบรรทัดนี้นะครับ เมื่อเกิด overflow จาก timer 1นะครับ ก็จะทำงานที่บรรทัดนี้ ต่อมามาหยุดตรงนี้ จะเป็น หยุด timer ก่อน reset นะครับ อันนี้คือเพิ่มค่า LED ทีละหนึ่งนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นการแสดงผล LED ส่วนนี้เป็นการขอฟังก์ชันตั้งค่า timer ใหม่นะครับ ส่วนบรรทัดนี้เป็นการกลับจาก interrupt นี่เป็น init timer 1นะครับ
มึงต้องไปซื้อสายชาร์จใหม่แล้วเนี่ยมันแตก ใช้มาเท่าไหร่ 3 ปี4
ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าจุดเริ่มนับนะครับ
ปี
ทำงานตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับ
เมื่อวานไปร้านเหล้านี่คือ
เปิด interrupt overflow นะครับ
กลับ
นี่เป็น prescaler
กับแบบพี่โอ๊ตมันผ่านมาทางนั้นพอดี
1024 ครับหรือว่า start counting นะครับ
ไอโอ๊ตสรุปโอ๊ตเขาไป
ก็โค้ดก็จะประมาณนี้นะครับ
ไม่ใช่โอ๊ตนี้โอ๊ต
ไม่หมายถึงว่าไอโอ๊ตไปไหน
กลับมาแล้ว
ส่วนตรงนี้
อากาศแล้ว
จะเป็นการกลับบิตนะครับ
ดี
เพราะว่า LED เป็นแบบ active low
นี่ก็จะเป็น output ของตัวการบ้านครั้งที่ 6 ข้อที่ 2 นะครับ คือการใช้ตัวของ timer 1 นะครับ โดยที่จะเขียนเป็นบวกทีละ 1 นะครับ ออก LED 8 ดวง โดยใช้ timer 1 interrupt นะครับ อันนี้ก็จะเนื่องจากที่มันเป็น timer เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัว16 บิตนะครับ ประมาณนี้ครับ